โอ้ได้ตุ๊กตา ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้เก่งจังเลย
โอ้ได้สองตัวเลยเหรอ
ว้าเนอะโชว์โชว์หน่อยดิ โอ้เดี๋ยวตุ๊กตาด้วย น่ารักมาก อ่าโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ อ่าได้ตุ๊กตาเป็นรางวัลแล้วก็ในติ๊บด้วยติ๊บอยู่ไหนคุณแม่คะ อ่า หนูได้ติ๊บด้วยเหรอลูก ไหนไหนติ๊บอยู่ไหนคะ โอ้ นี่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 ได้หลายตังค์เลย นี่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 
เปลี่ยนชุดป่ะเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
นี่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 
ป่ะเปลี่ยนชุดป่ะ
ได้หลายตังค์เลย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ใส่ชุดนี้แหละ ชุดนี้แหละเดิน ใส่ชุดนี้แหละเดิน อ๋อโอเค เอา bye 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงที่ให้ ขอบคุณ bye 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 ด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะท่านผู้ชม ลงจากเวทีแล้วจ้า คืนนี้เราเล่นที่งานวัด ลุ่มศรัทธา วัดลุ่มเจริญศรัทธาที่ เขตสาทรกรุงเทพมหานครนะคะ แดนเซอร์น้อยน้องแก้มใสค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ